กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคน พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และพัฒนาสังคม และได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครั้งแรก เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จำนวน สอง แห่ง ณ ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ต่อมาจึงได้กำหนดให้วันที่ หก มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคมของทุกปี เป็นสัปดาห์รณรงค์การประหยัดและการออม อำเภอวารินชำราบ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสัปดาห์รณรงค์การประหยัดและการออม ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแมด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสีไคออก ตำบลเมืองสีไค และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าลาดตก ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ เพื่อเป็นการส่งเสริมการออมของประชาชน เป็นภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตสืบไป